ตลาดคอนโดขนาดเล็กประมาณ สามสิบ ตารางเมตรยังคงได้รับความนิยมจากกลุ่มลูกค้าชาวไทย ซึ่งเข้าไปจับจองพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ต โดยราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท เป็นกลุ่มที่ขายดีที่สุด
ที่สุมาตรา
นายธนันตันไพบูลย์นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ภูเก็ตเปิดเผยว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดภูเก็ตนั้นแทบจะไม่ได้รับผลกระทบจากการประกาศเตือนภัยสึนามิและแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น
แปดจุดเก้าลิตร อาจจะเกิดสึนามิเนี่ย ที่นอน เล่นน้ำอยู่ที่สระว่ายน้ำของโรงแรม มีเตือนสึนามิแล้ว
เนื่องจากกลุ่มนักลงทุนมีการคำนวณความคุ้มค่าในการลงทุนแบบระยะยาว ส่วนคนไทยก็มีการตัดสินใจซื้ออสังหาริมทรัพย์ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวแล้ว
นักลงทุนก็ดีหรือคนที่สนใจจะซื้ออสังหาในภูเก็ตก็ดีเนี่ยเขาไม่ได้ ลงทุนหรือไม่ได้ซื้อหรือไม่ซื้อเพราะความเชื่อเหล่านี้นะครับผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในภูเก็ตเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสึนามิก็ดีเรื่องแผ่นดินไหวก็ดีเนี่ยเราควรจะมีความรู้ นะครับแล้วก็มี หลักการนะฮะเพื่อประกอบในการตัดสินใจว่าเอ้ยเราจะลงทุนหรือไม่ลงทุนเราจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องอสังหาเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่าที่ดินภูเก็ตจะถูกลงเนื่องจากเกิดแผ่นดินไหวหรือเกิดสึนามิ
นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ภูเก็ตยังเปิดเผยอีกว่าในขณะที่ตลาดคอนโดขนาดเล็กนั้นคึกคักแต่ตลาดวิลล่าซึ่งมีราคาตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบ ล้านบาทนั้นกลับหยุดนิ่งเพราะกลุ่มลูกค้าชาวยุโรปและอังกฤษต้องประสบกับปัญหาเศรษฐกิจที่ชะลอตัวขณะที่ตลาดบ้านพักตากอากาศราคาสูงหรือประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไปยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเป็นการเติบโตตามการท่องเที่ยวซึ่งกลุ่มรัสเซียถือว่าเป็นตลาดใหม่ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่คงต้องจับตามองเป็นพิเศษคือการปรับราคาประเมินในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ซึ่งจะทำให้ที่ดินถนนสายสำคัญในเทศบาลเมืองภูเก็ตมีราคาสูงขึ้นโดยถนนเยาวราชค่ะมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดจากเดิม สองหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น บาทต่อตารางวาก็จะปรับเป็น หกหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อตารางวาหรือมีราคาสูงขึ้นกว่า สอง เท่า
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตเองเนี่ยการจะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในภูเก็ตก็อาจจะเป็นไปด้วยความยากขึ้นเนื่องจากที่ดินน้อยราคาค่อนข้างจะสูง เพราะถ้าประกาศใช้แล้วเนี่ยราคาภูเก็ตมันจะขึ้นเองโดยอัตโนมัติเนี่ยผมว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
โดยข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้ก็ระบุว่าการปล่อยสินเชื่อด้านอสังหาริมทรัพย์เฉพาะที่จังหวัดภูเก็ตในปี ห้าสาม นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ในขณะที่ปี ห้าสี่ มีการปล่อยสินเชื่อจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท หรือประมาณร้อยละยี่สิบสำหรับแนวโน้มในปีนี้ก็เชื่อว่าจะมีการปล่อยสินเชื่อมากกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากมีโครงการอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นใหม่อีกหลายโครงการ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นกลุ่มจากนักลงทุนบริษัทใหญ่ อย่างพฤกษาแสนสิริและสุภาลัย สุวงกสุขแก้ว Voice TV รายงาน